สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
หากย้อนเวลากลับไปในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ที่ดินแดนอันโดดเดี่ยวของมาดากัสการ์ ณ เวลานั้นถูกตัดขาดจากแผ่นดินใหญ่มาเนิ่นนาน สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นั่นจึงต้องปรับตัว และวิวัฒนาการในแบบเฉพาะของตัวเอง และในบรรดานักล่าทั้งหมด มีหนึ่งชื่อที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้ง ไม่ใช่เพราะขนาดใหญ่โต หรือรูปลักษณ์น่าเกรงขามเป็นพิเศษ แต่เพราะพฤติกรรมที่หิวกระหายจนน่าขนลุก Majungasaurus ไดโนเสาร์กินเนื้อจากมาดากัสการ์ที่ไม่เพียงขึ้นชื่อเรื่องความดุร้าย หากยังเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ไม่กี่ชนิด ที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจน ว่ามันอาจจะกินพวกเดียวกันเองเพื่อเอาตัวรอด ด้วยรูปร่างแปลกตา หัวสั้นกลม มีปุ่มนูนเหมือนเขาเล็กๆ ตรงหน้าผาก และแขนเล็กจิ๋วคล้ายทีเร็กซ์ แต่กลับมีกรามที่แข็งแรงอย่างเหลือเชื่อ ทำให้ Majungasaurus กลายเป็นหนึ่งในนักล่าที่แตกต่างจากเทอโรพอดตัวอื่นๆ อย่างชัดเจน ใน อี พี นี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเจ้าสัตว์ร้ายแห่งเกาะใหญ่ฝั่งแอฟริกาใต้ตัวนี้ให้ลึกกว่าที่เคย ทั้งเรื่องวิวัฒนาการ พฤติกรรม การค้นพบ และสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นฝันร้ายของเทอโรพอดยุคนั้น และที่สำคัญ ไขปริศนาว่ามันกินพวกเดียวกันเองจริงหรือไม่ Majungasaurus เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่โดดเด่นที่สุดจากทวีปแอฟริกา โดยเฉพาะเกาะมาดากัสการ์ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ราว เจ็ดสิบถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน ถือเป็นผู้ล่าอันดับหนึ่งในระบบนิเวศบนเกาะแห่งนี้ในช่วงเวลานั้น ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือ Majungasaurus เครนาติซิมัส ซึ่งถูกตั้งชื่อตามเมืองมหายังกาหรือมาจุงกา ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมาดากัสการ์ บวกกับคำว่าซอรัส ซึ่งหมายถึงกิ้งก่าหรือสัตว์เลื้อยคลาน ทำให้มีความหมายโดยรวมว่า สัตว์เลื้อยคลานแห่งมาจุงกา Majungasaurus จัดอยู่ในวง Abelisauridae กลุ่มนักล่าที่แปลกและไม่เหมือนใคร ซึ่งมีลักษณะพิเศษคือกะโหลกศีรษะหนา หน้าแบน คอสั้น ลำตัวทรงตัน ขาหน้าสั้นมากจนแทบไม่ได้ใช้งาน เหล่าอะเบลิซอริดมักพบในทวีปกอนดวานาเดิม เช่นอาร์เจนตินา อินเดีย และมาดากัสการ์ ซึ่งสมัยนั้นยังเชื่อมต่อกันก่อนที่แผ่นดินจะเคลื่อนตัวแยกออกเป็นทวีปต่างๆ ในปัจจุบัน Majungasaurus มีความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร น้ำหนักราว หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ตัน ซึ่งถือว่าไม่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับนักล่าตัวอื่นๆ อย่าง T-Rex หรือ Giganotosaurus แต่บนเกาะที่ไม่มีนักล่าตัวอื่นเทียบเท่า มันจึงกลายเป็น Apex Predator ที่ครอบครองห่วงโซ่อาหาร ลักษณะเด่นที่สังเกตได้ชัดของ Majungasaurus คือ หัวที่หนาและสั้นกว่าญาติสายพันธุ์อื่น มันมีโหนกเนื้อหรือปุ่มกระดูกที่หน้าผาก คาดว่าอาจเป็นเครื่องมือแสดงอำนาจ หรือใช้ต่อสู้กันเองระหว่างตัวผู้เช่นเดียวกับพฤติกรรมของสัตว์บางชนิดในปัจจุบัน อย่างกวางหรือแรด อีกหนึ่งจุดเด่นของ Majungasaurus คือ ดวงตาที่อยู่ค่อนข้างต่ำทำให้มันมีวิสัยทัศน์แบบไบโนคูล่าหรือการมองแบบสองตารวมภาพ ซึ่งมีความแม่นยำสูงในการล่าเหยื่อ ระยะการมองที่ซ้อนกันช่วยให้มันสามารถประเมินระยะได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับการโจมตีอย่างแม่นยำและทรงพลัง แต่สิ่งที่ทำให้ Majungasaurus กลายเป็นไดโนเสาร์ที่นักบรรพชีววิทยาจดจำไม่ลืม คือหลักฐานที่เชื่อว่ามันอาจจะกินพวกเดียวกันเอง ใช่แล้วครับ บนกระดูกของ Majungasaurus ตัวอื่นที่ขุดพบ มีรอยฟันที่ตรงกับโครงสร้างฟันของมันอย่างแม่นยำ ซึ่งสร้างความตะลึงให้กับวงการว่า เจ้าไดโนเสาร์นักล่าตัวนี้อาจมีพฤติกรรมกินซากศพของพวกเดียวกันเอง หรือแม้แต่ล่าเพื่อกินพวกเดียวกันก็เป็นไปได้ในช่วงที่ขาดแคลนอาหาร นอกจากนี้ โครงกระดูกของ Majungasaurus ยังถือเป็นหนึ่งในโครงที่สมบูรณ์ที่สุดในหมู่ไดโนเสาร์กลุ่ม Abelisaurids โดยเฉพาะในทวีปแอฟริกาและเกาะมาดากัสการ์ทำให้มันกลายเป็นต้นแบบสำคัญสำหรับการเปรียบเทียบและจัดจำแนก Abelisaurids ตัวอื่นทั่วโลก ด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกตา กะโหลกหนา ขาหน้าสั้น ดวงตาเจาะจ้อง และนิสัยที่อาจน่าสะพรึงกว่าที่คิด Majungasaurus คือเครื่องเตือนใจว่านักล่าไม่ได้มีเพียงความโหดจากขนาดตัวเท่านั้น แต่ยังมาจากการปรับตัวที่ลึกซึ้งกับสภาพแวดล้อมเฉพาะถิ่นอีกด้วย
การค้นพบ Majungasaurus ถือเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการบรรพชีวินวิทยาในแอฟริกา โดยเฉพาะบนเกาะมาดากัสการ์ ซึ่งในอดีตยังเป็นดินแดนที่นักวิทยาศาสตร์รู้จักน้อยมากในแง่ของฟอสซิลไดโนเสาร์ ซากแรกของ Majungasaurus ถูกพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก โดยนักสำรวจชาวฝรั่งเศสชื่อชาลส์ ดิเปเร ในพื้นที่ใกล้เมืองมาจุงกาหรือมหาจังกาในปัจจุบัน ซึ่งในตอนแรกนั้นเขาเข้าใจผิด คิดว่าเป็นไดโนเสาร์หุ้มเกราะ หรือกลุ่มที่คล้ายอีกูโนดอนจากยุโรป จึงตั้งชื่อให้ว่าเมกาโลซอรัส เครนาติสซิมัส เพราะในยุคนั้นนักวิทยาศาสตร์มักใช้ชื่อเมกาโลซอรัสเป็นชื่อถังขยะสำหรับไดโนเสาร์กินเนื้อที่ยังจำแนกไม่ได้แน่ชัด ต่อมาในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ นักบรรพชีวินวิทยาได้เริ่มกลับมาสนใจฟอสซิลจากมาดากัสการ์อีกครั้ง และมีการขุดค้นเพิ่มเติมจนพบชิ้นส่วนกะโหลกและกระดูกมากมาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอชื่อใหม่ให้ไดโนเสาร์ชนิดนี้ว่า Majungasaurus โดยอ้างอิงจากพื้นที่ต้นกำเนิด พร้อมจัดเข้าวง Abelisauridae อย่างเป็นทางการในเวลาต่อมา การค้นพบที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอส เมื่อนักวิจัยจาก Stony Brook University สหรัฐอเมริกา ร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ชาวมาดากัสการ์ ออกสำรวจพื้นที่ทางธรณีวิทยาที่เรียกว่า Maevarano Formation ซึ่งอยู่ในแถบตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะ และค้นพบโครงกระดูกของ Majungasaurus ที่เกือบสมบูรณ์ เป็นครั้งแรกที่สามารถประกอบโครงสร้างทางกายภาพของไดโนเสาร์ชนิดนี้ได้ทั้งตัว สิ่งที่น่าทึ่งคือ นักวิจัยยังพบรอยกัดบนซากกระดูกของ Majungasaurus ตัวอื่น ๆ ที่มีลักษณะตรงกับฟันของ Majungasaurus เอง ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ว่า ไดโนเสาร์ชนิดนี้อาจมีพฤติกรรมกินซากของพวกเดียวกัน หรือแคนนิบาลิซึม พฤติกรรมที่พบได้ไม่บ่อยในหมู่ไดโนเสาร์ และทำให้ Majungasaurus กลายเป็นตัวอย่างศึกษาสำคัญในประเด็นนี้ งานวิจัยล่าสุดยังช่วยยืนยันความเป็นเอกลักษณ์ของ Majungasaurus ในเชิงวิวัฒนาการอีกด้วย เนื่องจากมีลักษณะเฉพาะหลายอย่างที่ไม่พบใน Abelisauridae สายพันธุ์อื่น เช่น โครงกะโหลกที่หนา หน้าสั้นคล้ายกล่อง และฟันที่เรียงตัวถี่แน่นหนากว่าญาติสายพันธุ์อื่น ๆ ทั้งหมดนี้ชี้ว่า Majungasaurus อาจมีวิธีการล่าและกินเหยื่อที่แตกต่างอย่างชัดเจน การค้นพบเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเปิดเผยความลับของผู้ล่าแห่งมาดากัสการ์เท่านั้น แต่ยังยกระดับเกาะแห่งนี้ให้กลายเป็นแหล่งฟอสซิลที่สำคัญในระดับโลกอีกด้วย ทั้งในด้านการอนุรักษ์ ความร่วมมือระหว่างประเทศ และการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโบราณ Majungasaurus เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีรูปร่างแปลกตาและโดดเด่นที่สุดในกลุ่ม Abelisauridae ลักษณะภายนอกของมันอาจไม่ดุดันแบบไทแรนโนซอรัสเร็กซ์หรือรวดเร็วแบบเวโลซิแรปเตอร์ แต่กลับมีจุดเด่นเฉพาะตัวที่ทำให้มันน่าจดจำในสายตานักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก Majungasaurus มีขนาดความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร และหนักราว หนึ่ง ตัน ซึ่งถือว่ามีขนาดปานกลางเมื่อเทียบกับนักล่าร่วมยุค มีกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่ และที่เด่นที่สุดคือ ส่วนจมูกและหน้าผากที่นูนขึ้นมาเป็นเหมือนกระบอกหรือกล่อง ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแรงในการกัดและรับแรงกระแทกได้ดี และทำให้ Majungasaurus ดูน่าเกรงขามแตกต่างจากไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่น โครงกะโหลกของ Majungasaurus ยังเต็มไปด้วยโพรงอากาศภายในที่ซับซ้อน ลักษณะนี้คล้ายกับนกในยุคปัจจุบัน ซึ่งช่วยลดน้ำหนักของกะโหลกโดยไม่สูญเสียความแข็งแรง เป็นคุณสมบัติที่พบได้ในสัตว์นักล่าหลายชนิดที่ต้องใช้แรงกัดสูง ตำแหน่งของเบ้าตายังอยู่ในแนวที่ให้การมองเห็นแบบสเตอริโอสโคปิก หรือการมองเห็นสามมิติ ทำให้สามารถกะระยะเหยื่อได้แม่นยำมากขึ้น ฟันของ Majungasaurus มีลักษณะเรียวแหลม รูปทรงคล้ายใบมีด มีจำนวนค่อนข้างมากและเรียงชิดกัน มันสามารถใช้ฟันเหล่านี้ฉีกเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพ โดยรอยฟันที่พบในกระดูกของเหยื่อหลายชนิด รวมถึงกระดูกของ Majungasaurus เอง ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่ามันอาจมีพฤติกรรมกินซาก หรือแม้แต่กินพวกเดียวกันเอง ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่หายากในหมู่เทโรพอด แขนของ Majungasaurus นั้นสั้น และไม่สามารถใช้งานหนักได้ ซึ่งเป็นลักษณะทั่วไปของกลุ่ม Abelisauridae แต่สิ่งที่ชดเชยคือ ขาหลังที่ทรงพลังพร้อมกับกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาที่ใหญ่ ทำให้ Majungasaurus สามารถยืนสองขาได้มั่นคง และพุ่งเข้าหาเหยื่อด้วยแรงกระแทกที่รุนแรง การศึกษาทางบรรพชีวินวิทยายังพบว่า โครงกระดูกของมันแสดงถึงความแข็งแรงและความยืดหยุ่นในจุดสำคัญ เช่นข้อต่อสะโพกและข้อเท้า ซึ่งเหมาะกับการเคลื่อนไหวแบบนักล่าระยะประชิด อีกหนึ่งลักษณะที่น่าสนใจคือ คอสั้นและหนาของมัน ซึ่งช่วยให้ขยับหัวได้รวดเร็วในระยะไกล นี่เป็นจุดเด่นที่ทำให้ Majungasaurus สามารถงับและกัดเหยื่อได้แม่นยำ โดยเฉพาะในพื้นที่แคบ หรือขณะที่เหยื่อดิ้นหนี นอกจากนี้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอยังช่วยให้สามารถเวียงหัวไปมาเพื่อฉีกเนื้อออกจากร่างเหยื่อได้ดีขึ้น ในด้านประสาทสัมผัส แม้ว่า Majungasaurus จะมีสมองขนาดปานกลาง แต่จากการศึกษารอยพิมพ์สมองภายในกะโหลก เผยให้เห็นว่ามันมีการพัฒนาในบริเวณที่เกี่ยวกับการทรงตัว การควบคุมการเคลื่อนไหว และการตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ดี โดยเฉพาะระบบการได้ยินที่ถือว่ายอดเยี่ยม ทำให้สามารถตรวจจับเหยื่อจากกลิ่นได้แม้แต่ในระยะไกล หรือแม้แต่ในสภาพที่แสงน้อย เมื่อรวมคุณสมบัติเหล่านี้เข้าด้วยกัน ทั้งโครงกะโหลก ฟัน ขา คอ และระบบประสาทสัมผัส เราจะเห็นได้ว่า Majungasaurus เป็นนักล่าที่ถูกออกแบบมาอย่างลงตัว มันไม่ได้โดดเด่นด้วยความเร็วหรือขนาดมหึมา แต่มีจุดแข็งที่เหมาะสมกับการล่าในพื้นที่กึ่งป่ากึ่งทุ่งของมาดากัสการ์ เป็นเครื่องจักรสังหารที่อาศัยความแม่นยำและความดุดันในการเอาชนะเหยื่อ ทั้งหมดนี้ทำให้ Majungasaurus กลายเป็นหนึ่งในนักล่าที่น่าสนใจที่สุดในโลกของไดโนเสาร์ นักล่าหัวกล่องแห่งยุคครีเทเชียสที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่มีศักยภาพอันน่าทึ่งที่พร้อมจะทำให้ทุกเหยื่อต้องสะพรึง
Majungasaurus ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักล่าที่มีรูปลักษณ์แปลกตาเท่านั้น แต่ยังเป็นไดโนเสาร์ที่มีพฤติกรรมที่น่าสนใจและซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ การศึกษาทางซากดึกดำบรรพ์หลายชิ้น ได้เผยให้เห็นว่า มันมีรูปแบบการดำรงชีวิตที่อาจแตกต่างจากนักล่าขนาดใหญ่ชนิดอื่นในยุคเดียวกันอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวิธีที่มันหาอาหาร เลือกเป้าหมาย และการใช้พฤติกรรมในระบบนิเวศของมาดากัสการ์โบราณ หนึ่งในประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันมากที่สุดคือ Majungasaurus อาจเป็นนักล่าที่มีพฤติกรรมแบบซุ่มโจมตี หรือ ambush predator แทนที่จะไล่ล่าอย่างเปิดเผยเหมือนนักล่าเร็วอย่างวิโลซิรัปเตอร์หรืออะโลซอรัส หลักฐานสนับสนุนแนวคิดนี้ได้แก่ ขาที่ยาวปานกลาง คอที่สั้นแต่แข็งแรง และโครงร่างกายที่เอื้อให้ซุ่มอยู่กับที่ หรือแอบแฝงอยู่ในพุ่มไม้หรือเงามืดก่อนจะพุ่งเข้าจู่โจมด้วยแรงกัดรุนแรง Majungasaurus ยังมีความเป็นไปได้สูงว่า อาจมีพฤติกรรมกินพวกเดียวกันเองหรือ cannibalism ซึ่งนับเป็นเรื่องหายากและชวนขนลุกในหมู่ไดโนเสาร์กินเนื้อ นักวิจัยได้พบร่องรอยรอยกัดบนกระดูกของ Majungasaurus ที่ตรงกับรูปแบบฟันของมันเองทำให้เชื่อว่าในบางสถานการณ์ เช่นช่วงขาดแคลนอาหาร หรือการแย่งชิงอาณาเขต พวกมันอาจหันมากัดกินกันเองเพื่อความอยู่รอด พฤติกรรมนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงด้านมืดของการเอาตัวรอดในโลกยุคครีเทเชียสเท่านั้น แต่ยังบ่งชี้ว่ามันมีระบบสังคมหรือรูปแบบการปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่าที่เคยคิดไว้ ในแง่ของการใช้พื้นที่ Majungasaurus อาศัยอยู่ในภูมิประเทศแบบกึ่งป่าโปร่งกึ่งทุ่งหญ้า ในเขตมาดากัสการ์ทางตะวันตก ซึ่งในยุคนั้นเป็นทวีปแยกออกจากแผ่นดินใหญ่อื่น ๆ แล้ว ทำให้ระบบนิเวศมีลักษณะเฉพาะตัว ไดโนเสาร์นักล่าชนิดนี้จึงต้องปรับตัวให้เข้ากับเหยื่อเฉพาะถิ่น เช่น ไดโนเสาร์กินพืชอย่างราเพโทซอรัส ซึ่งเป็นไททาโนซอรัสขนาดเล็ก ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน Majungasaurus มีแนวโน้มว่าจะเป็นนักล่าเดี่ยวมากกว่าจะล่าเป็นฝูงเหมือนไดโนเสาร์บางกลุ่ม โครงร่างกายและวางระบบประสาทไม่แสดงลักษณะที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมร่วมมือกันล่าแบบสังคม ทำให้คาดว่ามันอาจใช้เทคนิคแบบเฉพาะตัว เช่นการค่อยๆเดินเข้าใกล้เหยื่อเงียบๆ หรืออาศัยการพรางตัวก่อนเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ด้านการเลี้ยงลูกหลานยังคงเป็นปริศนาใหญ่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ แม้จะยังไม่พบรังหรือไข่ของ Majungasaurus โดยตรง แต่มีการเปรียบเทียบพฤติกรรมกับอะเบลิซอริดชนิดอื่น และสันนิษฐานว่าตัวเมียอาจวางไข่ในหลุมตื้นๆ แล้วทอดทิ้ง ให้ฟักเองตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่พบได้ทั่วไปในเทอโรพอด อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีโอกาสที่พวกมันจะมีรูปแบบการปกป้องไข่หรือรังในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก่อนจะจากไป เมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมโดยรวม Majungasaurus จึงไม่ได้เป็นเพียงนักล่าที่ใช้กำลังหรือความเร็ว แต่เป็นนักวางแผนที่รอจังหวะ เหมาะกับภูมิประเทศที่ต้องพรางตัว ใช้การซุ่มเงียบ และพุ่งเข้ากัดด้วยพลังอันรุนแรง และอาจไม่ลังเลที่จะกำจัดผู้บุกรุก แม้กระทั่งหากผู้บุกรุกนั้นคือเพื่อนร่วมสายพันธุ์ ด้วยความลึกลับ น่ากลัว และความสามารถในการปรับตัวในสภาพแวดล้อมเฉพาะถิ่น Majungasaurus ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักล่าเฉพาะถิ่นที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์แห่งยุคครีเทเชียสตอนปลาย เป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการที่เลือกความแม่นยำและกลยุทธ์ มากกว่าความเร็วหรือพละกำลังล้วนๆ แม้จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างจำกัดบนเกาะมาดากัสการ์ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย แต่บทบาทของ Majungasaurus ในระบบนิเวศนั้น ยิ่งใหญ่เกินตัว โดยการเป็นนักล่าระดับบนสุด หรือ Apex Predator ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีนักล่าคู่แข่งโดยตรง Majungasaurus จึงมีอิทธิพลอย่างสูงต่อความสมดุลของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในห่วงโซ่อาหาร ไม่ว่าจะเป็นเหยื่ออย่างไดโนเสาร์กินพืช หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพฤติกรรมของมัน ระบบนิเวศที่ Majungasaurus อาศัยอยู่นั้น มีความหลากหลายทางชีวภาพที่ไม่เหมือนแผ่นดินใหญ่ เนื่องจากมาดากัสการ์ในยุคนั้นได้แยกตัวออกจากกอนวานาแล้วทำให้เกิดการวิวัฒนาการเฉพาะถิ่นที่โดดเด่น Majungasaurus จึงต้องปรับตัวให้เหมาะกับเหยื่อพื้นเมือง อย่างราเพโตซอรัส มาซิยากาซอรัส และสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กอื่น ๆ ซึ่งล้วนแต่ไม่มีนักล่าระดับบนมาคอยควบคุมประชากรนอกจากมันเพียงลำพัง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Majungasaurus ช่วยควบคุมจำนวนประชากรของไดโนเสาร์กินพืช ไม่ให้มากเกินไป จนส่งผลเสียต่อพืชพันธุ์ในท้องถิ่น โดยการออกล่าหรือคุกคามเป็นระยะทำให้เกิดแรงกดดันในการกระจายถิ่นฐานของเหยื่อ ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการใช้ทรัพยากรในพื้นที่เดียวกันจนเกินขีดจำกัด นอกจากนี้การปรากฏตัวของนักล่ารายนี้ยังส่งผลต่อพฤติกรรมของสัตว์กินพืชทำให้พวกมันต้องระมัดระวังมากขึ้นในการเคลื่อนที่หรือหากิน ส่งผลถึงรูปแบบการกระจายพันธุ์ของพืชอย่างคาดไม่ถึง นอกเหนือจากบทบาทเชิงล่าแล้ว Majungasaurus ยังมีบทบาทเชิงนิเวศวิทยาหลังความตาย หรือ post-mortem ecology อีกด้วย ซากของ Majungasaurus ที่ตายแล้ว กลายเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับสัตว์กินซาก อย่างจระเข้โบราณ หรือแม้แต่แมลงดึกดำบรรพ์ การที่มันอาจมีพฤติกรรมกินพวกเดียวกันเอง ยังส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของสัตว์อื่นในพื้นที่ เช่นทำให้บางชนิดเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงจุดที่มีการต่อสู้ หรือมีซาก เพราะเสี่ยงต่อการถูกโจมตีซ้ำ ความสามารถในการควบคุมระบบนิเวศของ Majungasaurus ไม่ได้มาจากจำนวนหรือพละกำลังเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงบทบาทเชิงจิตวิทยาในห่วงโซ่อาหาร เมื่อสัตว์อื่นรู้ว่ามีนักล่าไร้เสียงซุ่มอยู่ในเงามืดทำให้ทั้งเหยื่อและคู่แข่งเปลี่ยนพฤติกรรมตามไปด้วย ซึ่งนี่คืออำนาจรูปแบบหนึ่งที่ปรากฏในธรรมชาติ อำนาจที่ไม่ต้องแสดงตัวตลอดเวลา แต่ยังสามารถควบคุมความสมดุลได้ในระยะยาว นอกจากนี้ บางศึกษายังชี้ให้เห็นว่า Majungasaurus อาจมีพฤติกรรมอาณาเขต หรือ territorial behavior ที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์หรือขาดแคลนอาหาร มันอาจขับไล่หรือกำจัดผู้บุกรุก ทั้งจากสายพันธุ์อื่นและสายพันธุ์เดียวกัน ซึ่งหากพิจารณาจากสภาพภูมิประเทศของมาดากัสการ์โบราณ ที่มีลักษณะเป็นเขตชุ่มน้ำปะปนกับป่าโปร่ง ก็อาจช่วยให้ Majungasaurus สามารถควบคุมบริเวณล่า และแหล่งน้ำสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น Majungasaurus จึงไม่ได้เป็นเพียงนักล่าผู้โดดเดี่ยว แต่เป็นผู้ควบคุมระบบนิเวศอย่างแท้จริง การมีอยู่ของมันเปลี่ยนพฤติกรรมของสัตว์อื่น ปรับเปลี่ยนการกระจายตัวของพืช และรักษาสมดุลระหว่างผู้ล่าเหยื่อในระบบนิเวศอย่างซับซ้อน เป็นบทบาทที่ไดโนเสาร์นักล่าหลายชนิดไม่สามารถเทียบเคียงได้ และด้วยเหตุนี้เอง Majungasaurus จึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของความดุร้าย แต่มันคือกลไกสำคัญของโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ Majungasaurus ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนในฉากวิวัฒนาการของโลกดึกดำบรรพ์ แต่มันเป็นผลผลิตของสายวิวัฒนาการอันยาวนานของกลุ่มเอเบลิซอริเด กลุ่มไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีถิ่นกำเนิดและการกระจายตัวในซีกโลกใต้เป็นหลัก โดยเฉพาะแถบอเมริกาใต้ อินเดีย แอฟริกา และเกาะมาดากัสการ์ ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนดวานา ต้นตระกูลของเอเบลิซอริเดปรากฏในช่วงยุคจูราสสิกตอนปลาย และค่อยๆ กลายเป็นกลุ่มไดโนเสาร์นักล่าที่มีความสามารถเฉพาะตัวอย่างเด่นชัด เช่น หัวหนา กระดูกกะโหลกที่ทนแรงกระแทกได้ดี แขนสั้นเป็นพิเศษ และรูปร่างที่ออกแบบมาเพื่อการโจมตีแบบระยะประชิด เมื่อเวลาผ่านไป สมาชิกของกลุ่มนี้ได้วิวัฒนาการแตกแขนงออกเป็นหลายสกุล ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ Majungasaurus Majungasaurus ถือเป็นหนึ่งในตัวแทนสุดท้ายของกลุ่มเอเบลิซอริเดที่ดำรงอยู่จนถึงปลายยุคครีเทเชียส มันมีความใกล้เคียงกับไดโนเสาร์กินเนื้ออย่างคาโนทอรัสจากอเมริกาใต้ และราชซอรัสจากอินเดีย ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงการแพร่กระจาย และวิวัฒนาการเฉพาะถิ่น หลังการแยกตัวของแผ่นดินออกจากกันเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะอาศัยอยู่บนเกาะที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว Majungasaurus ก็ยังมีลักษณะร่วมหลายอย่างกับญาติในต่างทวีป เช่น โครงสร้างกะโหลกที่หนาและแบนด้านบน ระบบฟันที่เหมาะแก่การฉีก และสัดส่วนร่างกายที่แสดงถึงการเป็นนักล่าที่เน้นความทนทานมากกว่าความเร็ว ซึ่งบ่งชี้ถึงต้นกำเนิดร่วมกันในอดีต ก่อนที่แผ่นดินจะขาดจากกัน จากการศึกษาฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์ยังพบความแตกต่างทางกายภาพ ที่ทำให้ Majungasaurus มีเอกลักษณ์ เช่น การวางตำแหน่งรูจมูกที่สูงขึ้นไปบนหัว ลักษณะกระดูกจมูกที่เป็นสัน และโครงสร้างบางส่วนของกระดูกต้นขาที่สั้นและหนากว่าญาติสายพันธุ์อื่น ซึ่งบ่งบอกถึงการปรับตัวให้เหมาะกับการดำรงชีวิตบนเกาะที่มีทรัพยากรจำกัด และภูมิประเทศเฉพาะตัว Majungasaurus ยังช่วยเติมเต็มภาพวิวัฒนาการของกลุ่มเอเบลิซอริเดเพราะเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เก็บรักษาฟอสซิลได้สมบูรณ์ที่สุด โดยมีทั้งกระโหลก กระดูกสันหลัง และแขนขาที่ชัดเจน ทำให้สามารถเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อื่นได้อย่างแม่นยำ นักวิทยาศาสตร์ใช้ข้อมูลจากฟอสซิลของ Majungasaurus ในการวิเคราะห์สายวิวัฒนาการของกลุ่มเอเบลิซอริดส์และเชื่อว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในสกุลที่วิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษ ร่วมกับราชซอรัสในอินเดีย ซึ่งสะท้อนภาพการกระจายตัวของไดโนเสาร์ผ่านทวีปกอนโดวานาอย่างชัดเจน แม้ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับตำแหน่งสายวิวัฒนาการที่แน่นอนของ Majungasaurus บางศึกษาชี้ว่ามันอาจเป็นสาขาย่อยของเอเบลิซอริเนที่มีการปรับตัวสูงมากจากการอยู่ในระบบนิเวศแบบเกาะ ขณะที่บางแนวคิดมองว่ามันน่าจะเป็นชนิดสุดท้ายของกลุ่มเอเบลิซอริดส์ที่สามารถอยู่รอดจนใกล้เหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในปลายยุคครีเทเชียส ซึ่งหากเป็นจริงก็อาจถือว่า Majungasaurus คือบทสุดท้ายของนักล่าแห่งเอเบลิซอริเด การศึกษา Majungasaurus จึงไม่ใช่เพียงเพื่อเข้าใจตัวมันเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของวิวัฒนาการ การกระจายพันธุ์ และการปรับตัวของไดโนเสาร์ในซีกโลกใต้ รวมถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างธรณีวิทยา ภูมิประเทศ และชีววิทยาในโลกยุคโบราณอีกด้วย
แม้จะเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับนักล่าชั้นนำในยุคเดียวกัน แต่ Majungasaurus กลับเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากวงการสื่อ วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมสมัยใหม่ในระดับสากล ด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ความลึกลับจากการใช้ชีวิตบนเกาะ และพฤติกรรมอันน่าทึ่งเช่นการกินพวกเดียวกัน หรือ cannibalism ทำให้ Majungasaurus กลายเป็นสัญลักษณ์ของความดุดัน และความแปลกประหลาดของนักล่าโบราณ ในวงการสารคดีและรายการวิทยาศาสตร์ Majungasaurus มักถูกนำเสนอในบริบทของนักล่าผู้โดดเดี่ยว หรือผู้รอดชีวิตบนเกาะ เช่นในสารคดีของ บี บี ซี ชุด Planet Dinosaur ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของ Majungasaurus ที่ต้องเผชิญกับสภาวะแวดล้อมอันโหดร้ายของเกาะมาดากัสการ์ และการที่มันต้องกินซากพวกเดียวกันเองเพื่อความอยู่รอด นอกจากนี้ยังมีบทบาทในรายการ Jurassic Fight Club ที่วิเคราะห์พฤติกรรมการต่อสู้ของมันอย่างละเอียด ในแวดวงเกมและของเล่น Majungasaurus ก็เป็นที่รู้จักไม่น้อย เกมชื่อดังอย่าง Jurassic World Evolution ได้นำ Majungasaurus มาเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ผู้เล่นสามารถสร้างและดูแลได้ โดยเน้นรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขาม หัวโต คอสั้น และผิวหนังหยาบที่ดูเหมือนเกราะสัตว์ป่า ส่วนในตลาดของเล่น Majungasaurus ก็มีฟิกเกอร์และโมเดลจำนวนมากจากหลายแบรนด์ เช่น ปาโป Safari แอล ที ดี และ Collecta ซึ่งล้วนถ่ายทอดบุคลิกอันแข็งแกร่งและความแปลกตาของมันได้อย่างดี ในโลกของงานศิลปะและการออกแบบ วิวัฒนาการของภาพวาดและโมเดล Majungasaurus ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อมีการค้นพบฟอสซิลที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ภาพวาดในปัจจุบันมักเน้นรายละเอียดของกระโหลกหนา ดวงตาที่เยือกเย็น และท่าทางที่ดูก้าวร้าว ซึ่งสะท้อนถึงชีวิตของนักล่าที่อยู่ในระบบนิเวศอันแร้นแค้นได้อย่างทรงพลัง นอกจากนี้ Majungasaurus ยังเริ่มกลายเป็นแรงบันดาลใจในวรรณกรรมแนวแฟนตาซี และนิยายไซไฟหลายเรื่อง โดยเฉพาะนิยายที่เกี่ยวกับการย้อนเวลากลับไปยุคไดโนเสาร์ หรือเรื่องราวของเกาะลับที่มีสัตว์ดึกดำบรรพ์อาศัยอยู่ ในบริบทเหล่านี้ Majungasaurus มักถูกใช้เป็นตัวแทนของภัยอันตรายที่คาดไม่ถึง นักล่าที่ซุ่มซ่อนอยู่กลางเงามืด พร้อมจะโจมตีเมื่อศัตรูเผลอแม้เพียงนิดเดียว แม้ว่า Majungasaurus อาจไม่ได้มีชื่อเสียงในวงกว้างเท่าไทแรนโนซอรัสหรือเวโลซิแรปเตอร์ แต่ก็เป็นตัวแทนของไดโนเสาร์กลุ่มอาบิลิซาริดส์ที่มีบทบาทโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆ ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ ความสนใจที่มีต่อมันเพิ่มขึ้นตามจำนวนงานวิจัย ฟอสซิลใหม่ๆ และการตีความที่เปลี่ยนไปของนักวิทยาศาสตร์ และนักสร้างสรรค์ในยุคดิจิทัล สุดท้ายนี้ Majungasaurus คือสัญลักษณ์ของความหลากหลายและลึกซึ้งของโลกดึกดำบรรพ์ มันช่วยให้เราระลึกว่าในมหายุคแห่งไดโนเสาร์ยังมีนักล่าหัวดื้อจากเกาะเล็กๆ ที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในยุคปัจจุบัน และยังคงทิ้งเงาไว้ในวัฒนธรรมร่วมสมัยอย่างทรงพลังจนถึงทุกวันนี้
Majungasaurus อาจไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูเท่าไทราโนซอรัสเร็กซ์หรือเวโลซิแรปเตอร์ แต่ความสำคัญของมันต่อโลกวิทยาศาสตร์ และความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของไดโนเสาร์นั้น ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครเลย ไดโนเสาร์ชนิดนี้ไม่เพียงแต่ให้ข้อมูลด้านกายวิภาคของกลุ่มอาเบลิซอริดส์แต่ยังเปิดประเด็นใหม่ๆ เกี่ยวกับพฤติกรรม การอยู่รอด และผลกระทบของการแยกตัวทางภูมิศาสตร์ ที่ส่งผลต่อสายพันธุ์โดยตรง หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Majungasaurus โดดเด่นคือ การที่มันเป็นตัวแทนของระบบนิเวศบนเกาะมาดากัสการ์ ซึ่งในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน ได้แยกตัวออกจากแผ่นดินใหญ่ไปแล้วหลายล้านปี ทำให้สิ่งมีชีวิตบนเกาะต้องวิวัฒนาการอย่างโดดเดี่ยว Majungasaurus กลายเป็นนักล่าชั้นสูง โดยไม่มีคู่แข่งจากกลุ่มอะโลซอริดส์หรือไทรันโนซอริดส์มาแบ่งอำนาจ นี่ทำให้เรามองเห็นการปรับตัวอย่างน่าทึ่งในสภาพแวดล้อมที่จำกัด นอกจากนี้ พฤติกรรมการกินพวกเดียวกันของ Majungasaurus ที่ได้รับการยืนยันจากร่องรอยฟันบนกระดูกฟอสซิลของชนิดเดียวกัน ก็เป็นการค้นพบที่น่าตกใจและทรงคุณค่าทางวิชาการ เพราะมันสะท้อนถึงพฤติกรรมที่ซับซ้อนของนักล่า ในช่วงที่ทรัพยากรขาดแคลน หรืออาจเป็นพฤติกรรมปกติที่แสดงถึงการเป็นนักล่าโดดเดี่ยว ที่มีอาณาเขตกว้าง และต้องแข่งขันกับพวกเดียวกันเองเพื่อความอยู่รอด การศึกษาพฤติกรรมเช่นนี้ทำให้เรามีมุมมองที่ลึกขึ้นเกี่ยวกับจิตวิทยา และสังคมของไดโนเสาร์ Majungasaurus ยังมีบทบาทสำคัญในการศึกษาสายวิวัฒนาการของกลุ่ม Abelisaurids ซึ่งเป็นนักล่าที่โดดเด่นในซีกโลกใต้ การที่นักวิจัยสามารถศึกษาซากฟอสซิลที่สมบูรณ์ของ Majungasaurus ได้มากกว่าสายพันธุ์อื่น ๆ ทำให้มันเป็นตัวแทนหลักในการจำแนกลักษณะร่วมของกลุ่มนี้ เช่นกะโหลกที่หนา คอสั้น แขนเล็ก และขาหลังที่ทรงพลัง ลักษณะเหล่านี้แตกต่างอย่างชัดเจนจากนักล่ากลุ่มอื่น ๆ ในซีกโลกเหนือ และแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวแบบคู่ขนานหรือ convergent evolution ที่น่าสนใจ การศึกษาซาก Majungasaurus ยังมีอิทธิพลต่อวงการบรรพชีววิทยาในแอฟริกา และเกาะมาดากัสการ์ โดยเป็นแรงผลักดันให้เกิดการสำรวจแหล่งฟอสซิลใหม่ๆ และการวิจัยที่ต่อเนื่องในภูมิภาคนี้ นักวิทยาศาสตร์หลายคนมองว่า Majungasaurus คือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ในเขตร้อน ที่เคยถูกมองข้าม ในเชิงปรัชญาและสังคม Majungasaurus ยังเป็นตัวแทนของแนวคิดเรื่องการปรับตัวเพื่ออยู่รอด และความซับซ้อนของธรรมชาติ เราอาจมองไดโนเสาร์ชนิดนี้เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิต ที่แม้จะถูกจำกัดด้วยทรัพยากรและพื้นที่ แต่ก็สามารถพัฒนาและครองจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารได้ นี่คือบทเรียนสำคัญในโลกยุคใหม่ที่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และข้อจำกัดที่หลากหลาย สุดท้าย Majungasaurus คือเครื่องเตือนใจให้เรามองลึกลงไปในเรื่องราวของสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่ขนาดหรือชื่อเสียง แต่ที่คุณค่าที่มันฝากไว้ต่อวิทยาศาสตร์ การศึกษา และความเข้าใจในความหลากหลายของชีวิตที่เคยดำรงอยู่บนโลกใบนี้ และอาจสะท้อนสิ่งที่เราควรเรียนรู้เพื่ออนาคตของเราเอง
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ